โอเค ขอบใจที่ช่วยฉันนะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เจ้า แอบตัวเรายิงมัน
ยิงมัน
ยิงมันพวกเรายิงมันยิงมัน
พวกเรายิงมัน
แต่ถนนนี่เลย
อันยิงมาแล้ว ยิงใส่แอดตัวนั้น
พวกแกตายกันหมดเลย ชิบหาย
เพื่อนโอเคใช่ไหมฉันโอเค นั่นมันอะไร
แกทั้งหมด
พวกเราวิ่งหนีแล้วหนีแล้ว
ยิงฉันนี่
เธอ จั่ว
ตายของแก ก็มาสิ
ไม่
ไม่กลัว
ไปบวกกับ
ตายไปซะ
อย่า
มาสิ
ขอบคุณทีวีแมน นั่นร้านทีวีแมนหรือเปล่า
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ออกไปจากตรงนี้ ตาของกูแล้วจริงนะ แก
เฮ้ย
ตายแล้ว แกตายนะ ใครมาวะ เฮ้ยมาดิ ก็มาเข้ามาหาฉันสิ มาดิอีโง่ ปล่อยว่ากูโง่ตายเอ้ย นี่ แกตายแน่ นี่ ช่วงทีวีแมนมันช่วงทีวีแมนกู ถอดหัวมึงตาย เฮ้ย เหนือที่ไป เกือบยิงกู เฮ้ยกูเองอ่ะ ตาย
นี่แหละ
ตายนี่แม่งเลย
นี่อย่ามากอกหัวกู
มึงแบบ ทำนางสาวกูตายมึงตาย
ไททันของพวกนายไม่ให้พวกนายตายเปล่าหวังว่าไททันของพวกนายจะรอดนะ ฉันก็เชื่อแบบนั้นแหละ
ใครมาอีกแล้ววะ
นี่จะแกตายเนี่ย
นั่นเจอ
เจอดีนะนี่ ฉันเจอ ตีความเรื่องเสียง จ้าเกือบไปนะ เอ้ย ตายแน่ เออ ใครมายิงกูวะ
ตายแน่
เออ ไอ้รถถังเว้ย
นี่
ตายแล้ว
แก มันหายไป แกฆ่าคนที่ตายไปแล้วไม่ตาย ไม่ตายเลยอีกต่อไปเถอะ ให้ถือว่าตายของแก
เฮ้ย เหนื่อยชะมัด ก็ฮอนยี่นี่น้องชาย เสียงใครอะ พี่ใหญ่ กลับบ้านเถอะครับ พี่ใหญ่ ไททัน เราต้องไปอัปเกรดนะ เออ
ไอ้พวกโง่ มึงเอาคนที่สมควรการตอกเชื่อมาสิวะ เอ้ย
จัดให้ตามคำขอ
ใครมาเรียกกูวะ แกไม่มีทางหนีต่อไปแล้ว ไททันทีวีแมน ก็มาสิวะ กูไม่กลัว ก็มาสิ ไอ้